ทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับสามนิสาอยู่ทีวีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาน้องเป็ดมาเล่นนะ เป็ดน่ารักปะปล่อยมาแล้ว วิ่ จะไปไหนมาดูน้อง น้องไปแล้วไปแล้วดูน้องด้วย ตัวสีเขียว
เราเป็นหมีแค่ คูลา ชีค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
น่ารักน้องเลย
มาแต่งหน้าให้น้องกันค่ะ
แล้ววันนี้มา เราอ่ะจะพา เราก็จะมาหาอะไรโยงเล่น ใครมีอะไรโยงบ้างอ่ะ หา ของเล่นสมัยก่อนอ่ะที่ ที่เขาชอบเอาไปโยงเล่นอะเขาเรียกว่าเออลูกโครงไก่นี่แหละเนี่ยแบบนี้เนี่ย เฮ้ย นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปโยงเล่นกัน ไป
คุยได้นะ
อะไรบักด้วย เอาหายไปไหนแล้ว เลยมาโยงกัน ไปเอา สวยงาม มาค่ะทุกคน มา เดี๋ยวเราจะพาโยง ไปแล้วไป โอ้โหอะไร เนี่ย อะไร
เอาค่ะมา
ทำไม
เอาไปเช็คไง
อะไรเนี่ย คิดว่าตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร เนี่ย อ๋อ
นี่นะตอนโดนเด็ก
อ๋อ
หน้าโดนเด็กอือ ตอนเด็กห้าหน
อืม
อือ ตอนเต็มห้าหนอือตอนเต็มห้าหวยหลัง
ทำไมอืมแต่งจังใจ
อือ
แม่มองเงินไปสามขาทำไมอืม
ฮาลัน
ข้าหลังเรียกอีสามขาทำไม
อือ
อืม
อลันตาเต็มห้าหวยหาง
นี่คือสามเขียวโอ้ย
อื
โอ้
อ
ยโอ้ย
ฮาลันเต็มห้า
ตี ตีตี
หวยหาง
ตี
อ่ะ อือ
ยังยังยัง
ห้าหวยหาง
แค่นี้ก็พอก่อนนะเรา
อื อ